ส่งงานกันแล้วครับวันนี้นะครับ EP 4 ครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบแล้วครับนะฮะเหลือแค่ไปแจ้งจดทะเบียนใหม่นะครับรอเอกสารของทางเจ้าของรถนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เดี๋ยวยังไงจะแทรกรูปนะครับที่ทำไว้ตั้งแต่แรกให้นะฮะ นี่ ขาดอะไรจะจุกจิกอีกนิดเดียวนะครับซึ่งผมมองว่าไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ นะ เครื่องยนต์ดีนะครับสมบูรณ์ นะครับ เบาะทรงเดิมนะครับ นะครับคือพื้นฐานคันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรถที่ใช้อยู่ใน บ้านนะครับก็คือเป็นชื่อของทาง คุณพ่อเขานะครับนะฮะก็เลย นะครับทุ่มไม่อั้นนะครับทำให้มันกลับมาเป็นอยู่ในสภาพที่ เกือบจะใกล้เคียง นะครับในตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะฮะคือพื้นฐานคันนี้เนี่ยมันมาดีอยู่แล้วนะครับก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยหัวใจหลักของมันเนี่ยนะฮะ คือตอนที่ผมได้รถมาเนี่ยมันแค่ น้ำมันในถังเนี่ยมันเสีย ทำรถมันจอดนานนะครับ 3-4 ปีมันก็เลยต้องมาไล่ระบบไฟแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันล้างคาบูอะไรอย่างเงี้ยลองสตาร์ทดูเนี่ยคือเครื่องยนต์ติดได้เลยนะครับ แต่ว่า พอติดเครื่องได้เนี่ย ปัญหาคือล้อเนี่ยมัน ยางมันเสียหมดแล้วนะครับล้อมันเก่ามากคือเขาจอดแช่น้ำด้วยเจอน้ำท่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจอฝนเจอแดดนะครับ คือทุกอย่างที่เป็นยางเนี่ยมันเสียหมดแล้ว ก็เลยทำการ ขึ้นยางขึ้นล้อนะครับชุดนี้ใหม่ก่อนส่งดุมทำสี เพื่อที่อะไรเพราะว่าผมไม่เคยทำเครื่องตัวนี้ผมอยากจะรู้ว่ามันขี่ได้โอเคหรือเปล่านะครับระบบเกียร์ก้ามปูต่างๆนะครับเข้าได้6เกียร์ครบไหมนะครับพอเราขึ้นล้ออะไรเสร็จปุ๊บผมก็ ลองติดเครื่องใหม่นะครับไล่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กใหม่ นะครับแผ่นเหล็กคลัตช์นะครับผ้าคลัตช์เนี่ยใช้อันเดิมนะครับแผ่นเหล็กเนี่ยตรงกับ NSR 150นะฮะอาการคือแผ่นเหล็กมันติดนะครับเพราะว่าน้ำมันเหมือนกับแบบมันทิ้งนานนะครับสนิมมันขึ้น นะครับคลัตช์มันไม่จากนะพอเราทำคลัตช์เสร็จเนี่ย ก็ลองขี่ดูนะครับพอพบว่าเครื่องยนต์เนี่ยโอเคเข้าเกียร์ครบขี่ได้นะครับแต่ก็มีดังนิดหน่อย ทีนี้เราก็เลยรื้อใหม่หมดเลยนะครับรื้อทุกอย่าง กะว่าจะทำแค่สีรอบนอกเครื่องยนต์กะว่าจะไม่ผ่าเครื่องครับ นะฮะเพราะว่าผมกลัวว่างบมันจะบานปลายแต่ทางเจ้าของรถเนี่ย คือเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรคือไหนๆก็ทำแล้วคือทำไปเลย ก็เลยทำการผ่าเครื่องนะครับ พอผ่าออกมาเนี่ยโอ้โหคือแบบ คือข้างในเนี่ยสนิมมันขึ้นหมดแล้วนะเพราะว่าน้ำที่อยู่ในระบบเนี่ยน้ำหล่อเย็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับมันพาพวกเสาเสื้อพวก ประเก็นอะไรทุกอย่างในฝาเสื้อในเสื้อสูบอะไรพวกนี้นะครับคือเสียหมดเลยนะครับคืออันนี้มันเป็นเหมือนน้ำนอก คือกระบอกสูบเนี่ยมันโดนน้ำหล่อเลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับมันไม่เหมือน LS กับ DAT นะครับ คือมันจะเป็นน้ำเป็นร่องน้ำรูน้ำ ล่อปอกเฉยๆอันนี้คือมันอยู่ข้างในหมดเลยนะครับมันทำให้เสาเสื้อเสาฝาเนี่ยผุหมด เกือบโหกว่าจะเอาออกได้นะครับนานมากนะฮะ ส่วนพวกนี้เราก็พอเรารื้อแล้วเนี่ยนะครับมันก็ส่ง powder coat ทั้งหมดทั้งแข้งกลางนะ ดูได้นะครับในแข้งกลางเสื้อสูบทุกอย่าง นะครับ powder coat นะฮะ ลูกปืนทั้งหมดเปลี่ยนนะครับก้านเปลี่ยนนะครับก้านเนี่ยเป็นของ DAT LS เนี่ยตรงเลย นะฮะลูกสูบเป็นของมันเพราะว่าขนาด standard เนี่ยมัน56ผมเปลี่ยนเป็นไซส์100เป็น57มิล นะครับคาบูเนี่ยมันก็คือตรงกับพวก DAT LS แต่นะครับนมหนูไม่เหมือนกันนะ นมหนูไม่เท่านะครับ นมหนูอากาศนมหนู หลักเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่ถามว่าใส่ได้กันได้ไหมใส่ได้เลยนะครับสตาร์ทติดขี่ได้แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมจะได้เป็นของบีดมานะครับนมหนูเนี่ยมันจะเป็น45 128ซึ่งถ้าเดิมๆผมแกะดูจากคาบูเดิมรถคันนี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นถูกผิดยังไงนะมันมา45กับ118หรือ116เนี่ย นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็นของบีดเนี่ยมันเป็น45กับ128บวกกับที่เราขึ้นเป็นไซส์100นะครับแล้วก็ติดหนาไว้หน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ขี่ได้ประมาณสัก run-in มาสัก100โลนะครับก็ปกติดีนะครับก็ลองถอดสีหัวเทียนอะไรมาดูก็สีสวยดีนะครับสีดีนะครับ ร่องแหวนบนเนี่ยจริงๆตามคู่มือเนี่ยที่ผมเปิดดูเนี่ย มันจะอิงอยู่ที่ประมาณ0. เกือบ 0.20 เลยประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ 0.13 โดยประมาณนะก็เผื่อแน่นไว้นิดนึงนะครับเผื่อ run-in นะครับแต่ก็ไม่ได้แน่นมากคือลูกเนี่ยแทบปล่อยตกเลยนะครับแต่ว่าปากแหวนเนี่ยมันได้นะครับประมาณ 0.13 นะฮะก็ไม่ดังไม่อะไรก็ขี่ดีมีกำลังปกติ นะครับ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างคือเครื่องยนต์เนี่ยก็จบนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องแกนปั๊มน้ำนิดหน่อยนะครับก็คือมันผุ นะครับก็ต้องเชื่อมทำใหม่นะฮะ แล้วก็ตัวเสื้อเรือนปั๊มน้ำฝั่งนี้เนี่ยนะครับตัวของเดิมมันเนี่ยมันแตกนะครับมันกร่อนหมดเลยก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนี้น่าจะเป็นของแท้ใหม่ทำใหม่นะครับเสื้อตัวนี้นะครับไม่ได้แท้เดิมโรงงาน ฝาตัวนี้แท้ เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำซีลปั๊มน้ำเนี่ยตรงกับพวก KR DAT อะไรพวกนี้เหมือนกัน นะครับตัวซีลด้านในนะครับหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับระวังเรื่องของตัว แกนปั๊มน้ำอย่างเดียวที่มันจะผุ นะครับอาจจะพาเรื่องของซีลน้ำมัน ด้านในที่ฝั่งน้ำมันเนี่ยมันอาจจะมีซึมนะครับต้องดูดีๆ นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ก๊อกน้ำมันก็ทั่วไปครับใช้ LS Beat ได้เลย นะฮะ ชุดนี้นะครับบังโซ่บนกันโซ่ล่างนะครับพักเท้า นะครับยางรองโซ่นะครับพวกนี้จะต้องถ้าของเดิมๆมันจะอยู่ท่านี้สเตอร์เดิมผม powder coat นะครับเปลี่ยนสเตอร์หน้าใหม่ นะครับโซ่ใหม่ นะฮะ ส่วนตัวอะไหล่เนี่ยรอบนอกที่หาเนี่ยคือผมมองว่าแม่นมีทุกชิ้น นะครับมีทุกชิ้นนะครับ พ่อค้าที่เขาขายอะไหล่รถพวกนี้เนี่ยมีเยอะนะครับในกลุ่ม มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนพวกสายเบรกสายคลัตช์สายเลื่อนไมล์สายวัดรอบทุกอย่างนะครับเบิกใหม่หมดได้นะครับเส้นละ100กว่าบาทไม่ได้แพง นะครับยางหุ้มโช้คมีอะไรนะครับโช้คหน้าก็แกนก็พอดีฟุกได้เป็นแกนแท้ใหม่มาแท้เก่าเก็บนะครับโชคดีมากนะครับก็โอเคเลยนะครับ นะฮะกระบอกก็ปัดด้านนะครับ ปัดด้านใหม่ไม่ได้ทำสีนะครับ นะฮะดุม powder coat นะครับโครง powder coat เบาะหุ้มใหม่นะครับ นะฮะแล้วก็ที่น็อตพวกนี้ก็จะเป็นชุบซิงค์นะครับ น็อตพวกอะไรที่มันเป็นเหล็กที่ชุบได้แล้วก็จะชุบใหม่ นะครับเรือนไม้ก็ได้เป็นของตัวญี่ปุ่นนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ทำสีสวิตช์ซ้ายขวาเดิม นะฮะ หลักๆเลยคือเรือนไมล์เนี่ยแพงหน่อย นะครับแล้วก็ตัว ที่ราคาเอาเรื่องก็คือจะเป็นชุดกรองอากาศ ที่มันมีมาพร้อมฝาแบตคือของเดิมก็มีมาแต่ว่าตัวไส้ในที่ล็อกผ้ากรองไม่มีแล้วก็ฝาแบตไม่มีแล้วก็ตัวยางด้านหลังที่มันเป็นพวกกันโคลนมันเริ่มเปื่อย นะครับ ถัง auto lube นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นของแท้ญี่ปุ่น นะพวกนี้ก็เป็นแท้ญี่ปุ่น นะครับราคาต่อชิ้นเนี่ยมันดูเหมือนไม่แพงนะพันกว่าบาทพันต้นพันกลาง300 400 700นะครับแต่คันนี้พอทำมาเบ็ดเสร็จนะครับ ทำมาเบ็ดเสร็จเป็นแบบนี้แฟริ่งเนี่ย ติดรถเดิมมาหมด คือ อาจจะเป็นของเทียมมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแฟริ่งดำเหลืองพวกนี้มีแค่ทำสีถังกับ เรื่องของติดสติกเกอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ นะฮะที่เหลือก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับถังส่งทำสีคือโชคดีที่มันไม่ผุไม่รั่ว นะครับ ยางเป็นของ CRF 300นะครับหลังเป็น120 80นะข้างหน้าก็80/100ขอบ21นะครับ ไม่ติดนะ ไม่ติด ห่าง นะฮะได้อยู่ ห่าง นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นเลนแท้นะครับ ก็อาจจะเป็นงานใหม่นะครับก็สีเสริมมันก็สวยดีนะแต่มันอาจจะไม่ใช่แท้แบบแท้เบิกขนาดนั้นนะฮะผมดูแล้ว นะครับไฟหน้าก็เป็นโคอิโตะแล้วนะครับเป็นเลนกระจกของญี่ปุ่นนะครับ นะฮะโดยรวมก็โอเคมันก็จะมีบังหม้อน้ำ ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ run-in ดูก็100 กว่าโลก็รถขี่ดีครับนะครับช่วงลงช่วงล่างแต่ว่ามันจะไม่ได้นุ่มนวลเหมือนรถวิบากสมัยใหม่อ่ะคือระยะยุบเนี่ยมันมีนะแต่ว่าความกระด้างอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสู้สมัยใหม่ไม่ได้คือมันจะมีความกระด้างอยู่นิดนึง นะฮะ ส่วนที่เหลือก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเหลือแค่ลากไปจดทะเบียนใหม่อย่างเดียว นะครับส่วนงบประมาณนะงบประมาณคันนี้ไม่ได้รวมค่าแรงผมนะ เฉพาะค่าของเนี่ย ไม่รวมค่ารถด้วยนะครับคือค่ารถไม่นับนะเพราะว่า มันมีมาอยู่แล้วอ่ะคือผมก็ไม่ได้ตีรวมนะครับเฉพาะค่าทำเครื่องโครงสวิงอาร์มทุกอย่างคือทุกอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนะครับประมาณ 65,000 68,000 โดยประมาณ นะครับใช้งบค่อนข้างสูงนะใครบอกทำรถพวกนี้ถูกนะไม่จริงนะครับ อันนี้ยังไม่รวมรถนะฮะ ก็ลองดูครับเผื่อ ใครอยากลองปั้นนะครับงบประมาณก็ต้องผมว่ามีเผื่อๆเอาไว้ถ้ามีรถอยู่แล้วเนี่ยก็เตรียมไว้ 50,000 บวกๆแล้วแต่ของที่เราจะซื้อนะครับแล้วแต่ความอยากนะครับว่าจะเอาขนาดไหนนะฮะ เครื่องจะเอาใหม่ขนาดไหนจะบิ้วใหม่หมดเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องลองดูนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น EP 4นะครับ